คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยห้าผู้ประสานงาน ไปแสวงบุญอย่างนั้นหรือมังกรสิบหกวางจอกสุราลงแล้วพลั้งปากเอ่ยถามออกไปโดยไม่ทันได้ขบคิดมังกรเก้าขมวดคิ้วพลางถลึงตาใส่มังกรสิบหก มังกรสิบหกหน้าเสียเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าก็รู้ตัวเช่นกัน แสวงบุญสิแน่นอนว่าต้องไปผู้ดูแลร้านกำลังจะเอ่ยตอบทันใดนั้นพลันมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปในทันที เจ้าพวกเจ้าไม่รู้จักการจาริกแสวงบุญพวกเจ้าเป็นคนนอกผู้ดูแลร้านร้องตะโกนออกมาเสียงดังขณะที่กำลังคิดทำสิ่งใดต่อไป ประกายแสงโปร่งใสสองสายพุ่งวาบเข้าไปในสมองของผู้ดูแลร้านในทันทีผู้ดูแลร้านผู้นั้นพลันเงียบเสียงลงอย่างกระทันหันสองตาปรากฏแววขุ่นมัวสติสัมปชัญญะพลันถูกควบคุมไว้ในทันที ประกายแสงโปร่งใสเรื่อเรืองปรากขึ้นในดวงตาของหานลี่ที่กำลังมองตรงเข้าไปในดวงตาของผู้ดูแลร้าน เสี้ยวเวลาก่อนหน้าที่ผู้ดูแลร้านจะร้องตะโกนออกมามังกรเก้าพลันสะบัดสองมือติดต่อกันทั่วทั้งห้องพลันถูกปกคลุมไปด้วยประกายแสงสีฟ้าเจือจางชั้นหนึ่งทำให้ไม่มีซุ้มเสียงใดเล็ดลอดออกไปแม้แต่น้อย ขออภัยข้ามังกรสิบหกหน้าแดงเล็กน้อย ไม่เป็นไร โชคดีที่มังกรสิบห้าเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมังกรเก้าโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ บอกข้ามาหน่อยว่าการจาริกแสวงบุญคือเรื่องอันใดประกายแสงโปร่งใสเปล่งแสงแวววาวอยู่ในดวงตาของหานลี่ นี่เป็นวิชาเวทระดับล่างที่ใช้สำหรับควบคุมจิตใจผู้คนเนื่องจากไม่สามารถใช้พลังปราณได้พลังเวทของมันจึงอ่อนแออย่างยิ่งแต่ผู้ดูแลร้านที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแน่นอนว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ผู้ดูแลร้านเอ่ยตอบอย่างเลื่อนลอยไร้สติ การจาริกแสวงบุญเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันทุกหกสิบปีผู้คนจากแต่ละเมืองจะเดินทางไปที่เมืองศักดิ์สิทธิ์เมืองพระจันทร์จันแดงเป็นกลุ่มๆภายใต้การนำทางของงอท่านเจ้าเมืองเพื่อรับฟังคำสั่งสอนของใต้เท้าปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ในปีนี้จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปีแห่งการจาริกแสวงบุญ หานลี่ยังคงสอบถามต่อไป ในเมื่อเป็นเพียงไปพบกับท่านปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเหตุใดถึงต้องนำทรัพย์สินและสิ่งของมีค่าทั้งหมดติดตัวไปด้วยราวกับว่ากำลังอพยพไปก็ไม่ปานเล่า ผู้ดูแลร้านเอ่ยตอบในทันที เพราะว่าคนทั้งหมดล้วนต้องการเป็นผู้ที่ถูกคัดเลือกท่านปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์จะมอบโชคลาภวาสนาและมอบดินแดนอันอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งให้กับคนเหล่านั้น หานลี่สอบถามอีกครั้ง ผู้ที่ถูกคัดเลือกหมายความว่าอย่างไรแล้วผู้ที่ไม่ได้รับการคัดเลือกเล่า ผู้ที่สามารถถูกคัดเลือกได้ล้วนเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาแรงกล้ามากที่สุดนี่ถือเป็นเกียรติยศขั้นสูงสุดส่วนผู้ที่ไม่ผ่านการคัดเลือกทำได้เพียงเดินทางกลับไปยังเมืองเดิมของตนเท่านั้นผู้ดูแลร้านเอ่ยตอบด้วยสีหน้าอิจฉาไม่น้อย หลังจากได้ยินเรื่องนี้พวกหานลี่ทั้งสามจึงหันมามองหน้ากันต่างเห็นความประหลาดใจเล็กน้อยอยู่ในแววตาของกันและกัน ที่แท้ที่เมืองเหล่านั้นว่างเปล่าก็เป็นเพราะเหตุนี้เอง ปราสาทที่ผู้ดูแลร้านกล่าวถึงนั้นแปดส่วนน่าจะเป็นกงซูหงเจ้าเกาะพระจันแดง เจ้ายังรู้อันใดเกี่ยวกับปราชญ์พระศักดิ์สิทธิ์อีกบ้างมังกรเก้าเอ่ยถาม ใต้เท้าปราชญ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานดินแดนอันอุดมสมบูรณ์แก่เราและปกป้องคุ้มครองพวกเราให้มีความสงบสุขสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นผู้ดูแลร้านบอกเล่าเรื่องราวมากมายแต่สำหรับพวกหานลี่แล้วล้วนเป็นข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ทั้งสิ้น หานลี่ส่ายศีรษะเอ่ยถามขัดจังหวะคำพูดของผู้ดูแลร้าน ดูเหมือนพวกเจ้าจะมองคนนอกเป็นศัตรูชั่วร้ายนี่ก็เป็นคำสอนของปราสาทด้วยใช่หรือไม่ ผู้ดูแลร้านยังคงพูดจาอย่างเลื่อนลอยแต่แฝงความเย็นชาดุร้ายอยู่ในวาจา ใช่คนภายนอกทั้งหมดล้วนเป็นปีศาจร้ายจากต่างแดนล้วนละโมบต่อความมั่งคั่งร่ำรวยของเกาะพระจันทร์แดงของเราหากค้นพบจะต้องแจ้งท่านเจ้าเมืองให้รับทราบในทันทีทั้งยังต้องสังหารพวกมันทิ้งทั้งหมด มังกรสิบหกแค่นเสียงเบาๆออกมาคำหนึ่งขณะที่มังกรเก้ามีสีหน้าท่าทางครุ่นคิด หานลี่หรี่ตาลงเล็กน้อยความคิดวงเวียนไปมาอยู่ในใจอย่างรวดเร็วทั้งยังได้ถามคำถามเพิ่มเติมอีกสองสามเรื่องเกี่ยวกับเจ้าเกาะพระจันทร์แดง หรือที่รู้จักกันในชื่อประชักแต่น่าเสียดายที่ผู้ดูแลร้านเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งจึงไม่ค่อยทราบเรื่องเท่าใดนักหานลี่จึงไม่ได้ถามอันใดอีกต่อไป หานลี่ส่งสัญญาณให้มังกรเก้าปลดม่านแสงสีฟ้าที่ครอบคลุมห้องส่วนตัวออกไป จากนั้นจึงไร่เวทพึมพำสองสามบทประกายแสงผลึกสายหนึ่งพลันสว่างวาบขึ้นในดวงตาของหานลี่และหายไปในพริบตา ร่างของผู้ดูแลร้านพลันสั่นสะท้านคราหนึ่งแววตาแจ่มใสฟื้นคืนสติกลับมาในทันทีพลางหันมองไปรอบด้านด้วยสายตาเหม่อลอยเล็กน้อย หานลี่เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เอาล่ะที่นี่ไม่มีเรื่องของเจ้าแล้วลงไปเถอะ เมื่อครู่นี้หานลี่เพิ่งไล่เวทลบความทรงจำบางส่วนก่อนหน้านี้ของผู้ดูแลร้านไป ขอรับเชิญนายท่านทั้งสามค่อยๆทานนะขอรับจิตใจของผู้ดูแลร้านยังคงมึนงงอยู่เล็กน้อยจึงยิ้มขออภัยแล้วถอยออกไป มังกรสิบหกพูดอย่างยิ้มแย้ม ที่แท้แล้วที่เมืองเหล่านั้นว่างเปล่าก็เป็นเพราะเหตุนี้เองกลับเป็นพวกเราที่คิดมากเกินไป มังกรเก้าเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก จากคำบอกเล่าของคนผู้นี้มีข้อมูลบางอย่างที่สมควรพิจารณาเนื่องจากผู้คนในเมืองได้ออกเดินทางไปแสวงบุญแล้วนั่นมิได้หมายความว่าเจ้าเกาะพระจันแดงน่าจะอยู่ในเมืองพระจันแดงหรือที่เรียกว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์เพื่อรับการแสวงบุญหรอกหรือ หานลี่พยักหน้าอย่างครุ่นคิดในใจอดนึกถึงเนื้อหาในแผ่นหยกเกี่ยวกับแผนที่เกาะพระจันแดงที่มังกรสามมอบให้ไม่ได้ รายละเอียดในแผนที่นั้นเรียบง่ายอย่างยิ่งมีเมืองที่ทำเครื่องหมายไว้ไม่มากนักอย่างไรก็ตามยังมีเมืองชื่อพระจันทร์แดงอยู่แห่งหนึ่งแต่อยู่ค่อนข้างไกลจากเมืองเทียนสุย คาดว่าหากมนุษยธรรมดาเหล่านี้ไปจาริกแสวงบุญจริงๆน่าจะถูกผู้บำเพ็ญเซียนระดับสูงพาไปด้วยวิธีการที่พิเศษบางอย่างไม่เช่นนั้นด้วยความเร็วในการเดินทางของมนุษย์ธรรมดาเหล่านี้ชั่วชีวิตนี้อาจไปไม่ถึงอย่างแน่นอน พวกท่านคิดว่าเราควรแจ้งให้ผู้อื่นทราบด้วยหรือไม่มังกรสิบหกมีสีหน้ายินดีเห็นได้ชัดว่าคิดเห็นเช่นเดียวกัน หานลี่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยเช่นนี้ออกมา ตามความคิดของข้าในเมื่อพวกเรายังค้นพบข้อมูลนี้ได้อย่างง่ายดายคนของพันธมิตรอนิจจังจะไม่ค้นพบได้อย่างไรพวกเขารายงานจุดที่เจ้าเกาะพระจันทร์แดงอาจจะปรากฏกายอยู่หลายแห่งแต่กลับไม่มีชื่อเมืองพระจันทร์แดงอยู่ด้วยย่อมต้องมีสาเหตุอย่างแน่นอนอีกทั้งสิ่งที่ผู้ดูแลร้านได้บอกกล่าวมาเมื่อครู่นั้นอาจเป็นเพียงข่าวโคมลอยที่ร่ำลือกันทั่วไปก็ได้ มังกรเก้าพยักหน้าเห็นด้วย พวกเรายังคงไปที่เมืองเทียนสุยตามแผนเดิมกันก่อนจากนั้นค่อยค้นหาคนของพันธมิตรที่แฝงกายอยู่แล้วค่อยวางแผนกันอีกที หลังจากที่เห็นชอบร่วมกันคนทั้งสามจึงรีบเดินทางออกจากเมืองอันไปอย่างเงียบๆในระหว่างการเดินทางต่อไปนั้นทั้งสามคนได้เดินทางผ่านหลายเมืองซึ่งในบรรดาเมืองเหล่านั้นก็มีเมืองร้างว่างเปล่าอยู่ไม่น้อยมีประมาณ สองสาม เมืองที่เป็นเช่นนี้ เมื่อรู้สาเหตุของเมืองร้างว่างเปล่าเหล่านี้แล้วคนทั้งสามจึงไม่ได้หยุดแวะระหว่างทางอีกต่อไป สามวันต่อมาบนที่ราบที่ทอดยาวไปไกลนับพันลี้มีเมืองสีดำใหญ่โตโออาที่มีความสูงมากกว่าสิบจ้างแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ นอกเมืองนั้นมีพื้นที่เพาะปลูกอันอุดมสมบูรณ์หลายพันชิงบริเวณโดยรอบมีแม่น้ำใหญ่สายหนึ่งที่ทอดยาวไปสู่ทะเลแบ่งแยกทุ่งนาออกเป็นหลากหลายขนาดและมีรูปร่างแตกต่างกัน แม่น้ำสาขาสายหนึ่งของแม่น้ำใหญ่ซึ่งถูกขุดด้วยฝีมือมนุษย์จนกลายเป็นคูน้ำกว้างกว่าสิบจ้างทอดยาวผ่านทุ่งนาเขียวขจีผืนหนึ่งโอบล้อมรอบตัวเมืองเอาไว้ เวลานี้เป็นเวลาเช้าตรู่สะพานแขวนที่ทอดยาวเข้าสู่ภายในตัวเมืองยังไม่ลดระดับลงมามนุษย์ธรรมดาหลายร้อยคนกำลังรวมตัวกันแออัดอยู่นอกเมืองคนส่วนใหญ่บรรทุกสัมภาระไว้บนไหล่หรือบรรทุกสินค้าจนเต็มเกวียนกำลังรอให้ประตูเมืองเปิดออก ท่ามกลางฝูงชนเหล่านั้นมีเงาร่างสามร่างสวมชุดผ้าฝ้ายเรียบง่ายศีรษะสวมหมวกไม้ไผ่ยืนเรียงกันดูแล้วคล้ายชาวนาธรรมดาของที่นี่ดูกลมกลืนอย่างยิ่ง คนทั้งสามไม่ใช่ใครอื่นก็คือพวกหานลี่ทั้งสามที่ได้เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตนเองแฝงกายมาจนถึงตอนนี้ ดวงตะวันทอแสงส่องกระทบไปยังตัวอักษรสามตัวที่สลักอยู่ด้านบนกำแพงเมืองเมืองเทียนสุยได้ยินเสียงระฆังดังกังวานขึ้นภายในเมือง ถัดจากนั้นก็ได้ยินเสียงกลไกการทำงานดังซ่าซ่าภายในกำแพงเมืองสะพานแขวนอันหนักอึ้งได้ถูกลดระดับลงมาอย่างช้าๆภายใต้การทำงานของโซ่เหล็กสีดำเส้นหนา ฝูงคนที่รอมาเนิ่นนานต่างพากันเข้าแถวและเริ่มเหยียบย่างขึ้นไปบนสะพานแขวนเพื่อเข้าเมืองที่ใต้กำแพงเมืองมีซุ้มประตูสูงใหญ่สองฝากฝั่งมีผู้บำเพ็ญเซียนระดับก่อกำเนิดหลายคนยืนประจำการอยู่โดยผู้เป็นหัวหน้ามีพลังบำเพ็ญเพียรในระดับเทพแปลงคนทั้งหมดล้วนแต่งกายด้วยชุดคลุมยาวสีน้ำเงินเข้มมีสัญลักษณ์พระจันทร์เสี้ยวสีโลหิตดวงหนึ่งปักไว้บนหน้าอก แม้ว่าหานลี่จะไม่สามารถใช้ปราณรับรู้ตรวจสอบได้แต่ก็รู้ดีแก่ใจว่าจะต้องมีผู้ที่มีพลังบำเพ็ญเพียรในระดับสูงกว่าคอยกำกับดูแลอยู่ภายในเมืองนี้ หลังจากที่ได้สำรวจและสังเกตการผ่านมาหลายเมืองแล้วเกาะพระจันทร์แดงแห่งนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับเกาะอื่นๆที่มีผู้บำเพ็ญเซียนและมนุษย์ธรรมดาอาศัยอยู่ร่วมกันภายในเมืองอีกทั้งมนุษย์ธรรมดาเหล่านี้ดูเหมือนจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับการปรากฏตัวของผู้บำเพ็ญเซียน เพียงแต่บนเกาะนี้ผู้บำเพ็ญเซียนตั้งแต่ระดับก่อกำเนิดขึ้นไปดูเหมือนจะสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินปักสัญลักษณ์พระจันทร์เสี้ยวสีโลหิตนี้กันทุกคนดูแล้วราวกับเป็นสำนักหนึ่งก็ไม่ปาน เมื่อเดินเข้าไปในซุ้มทางเข้าหานลี่มองเห็นประกายแสงวิบวับอยู่เหนือศีรษะจึงเงยศีรษะขึ้นเล็กน้อยและกวาดตามองไปรอบด้านครู่หนึ่ง จึงเห็นว่ามีการสลักเขตอาคมเป็นลวดลายรูปแปดเหลี่ยมอยู่บนผนังอิฐตรงกลางเขตอาคมมีกระจกทองแดงทรงกลมฝังอยู่ ภายในกระจกทองแดงเปล่งประกายแสงสีแดงสลัวเรื่อเรืองสายหนึ่งแผ่ลงมาปกคลุมทุกคนที่เดินผ่านเข้าประตูทางด้านล่าง เพียงชำเลืองมองแวบหนึ่งหานลี่ก็คาดเดาการทำงานของเขตอาคมนี้ได้แล้วมันสมควรใช้เพื่อตรวจจับผู้บำเพ็ญเซียนที่จงใจปกปิดตัวตนและป้องกันไม่ให้ลักลอบเข้าไปในเมือง ด้วยมุมมองของหานลี่ในตอนนี้เขตอาคมนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนและสูงส่งลึกล้ำอันใดเลยแม้แต่น้อยผู้บำเพ็ญเซียนระดับมหายานขึ้นไปย่อมสามารถปกปิดพลังปราณได้โดยไม่ถูกผู้ใดตรวจพบ แต่ด้วยกลิ่นอายอันแกร่งกล้าของผู้บำเพ็ญเซียนระดับมหายานขึ้นไปหากไม่มีสมบัติวิเศษที่พิเศษเฉพาะมาปกปิดกลิ่นอายแล้วล่ะก็เกรงว่าคงต้องถูกตรวจพบตั้งแต่ย่างเท้ามาถึงเกาะนี้อย่างแน่นอนโดยไม่จำเป็นต้องผ่านการตรวจจับจากเจ้าสิ่งนี้ พวกหานลี่เดิมทีก็มีพลังบำเพ็ญเซียนสูงส่งอยู่แล้วรวมถึงมีหน้ากากลึกลับสวมอยู่บนใบหน้าดังนั้นคนทั้งสามจึงไม่ต้องกังวลใจในเรื่องนี้ คนทั้งสามเดินตามฝูงชนที่แออัดพลุกพล่านไปอย่างสงบค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าเมืองไปทีละน้อยยามที่คนทั้งสามผ่านซุ้มประตูด้านล่างไปตามขบวนประกายแสงในกระจกทองแดงเพียงกระพริบเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็กลับมาเป็นปกติดังเดิมเห็นได้ชัดว่าปฏิบัติต่อพวกหานลี่ราวกับเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไป เมื่อเข้ามาในเมืองได้แล้วฝูงชนทั้งหลายก็เริ่มแยกย้ายกระจายตัวไปทั้งสองฟากฝั่งภาพในเมืองจึงค่อยๆปรากฏแก่สายตาของพวกหานลี่ทีละน้อย เพียงเห็นว่าถนนสายหลักที่อยู่เบื้องหน้าของตนเองนั้นเต็มไปด้วยพ่อค้าและร้านค้าต่างๆทั้งสองฟากฝั่งของถนนทั่วทุกที่ล้วนแขวนธงป้ายชื่อร้านไว้เพื่อใช้ดึงดูดลูกค้า อย่างไรก็ตามเนื่องจากยังเช้าเกินไปร้านค้าหลายแห่งจึงยังไม่เปิดประตูต้อนรับลูกค้าบนถนนที่ปูด้วยศิลาสีเขียวก็ยังมีคนไม่มากนักยกเว้นคนที่เพิ่งเข้ามาในเมือง มีเพียงร้านน้ำชายามเช้าบางร้านเท่านั้นที่กำลังปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดร้านอยู่ทั้งยังเปิดประตูกว้างเพื่อต้อนรับผู้ที่จะมารับประทานอาหาร เมืองเทียนสุยแห่งนี้ใหญ่โตมากกว่าเมืองอื่นๆที่เคยผ่านมาก่อนหน้านี้มีถนนสองสายพาดตัดกันจากทิศเหนือไปทิศใต้และทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกแบ่งแยกตัวเมืองทั้งหมดออกเป็นสี่เขตใหญ่ พวกหานลี่ทั้งสามเดินไปตามถนนสายหลักในเมืองจนมาถึงเขตทิศใต้ของเมือง จากนั้นจึงเลี้ยวเข้าตรอกเล็กแคบสายหนึ่งหลังจากเดินลดเลี้ยวคดเคี้ยวไปมาอีกประมาณครึ่งชั่วยามคนทั้งหมดก็มาถึงตรอกอันห่างไกลผู้คนแห่งหนึ่ง ภายในตรอกนั้นสงบเงียบเป็นอย่างยิ่งบ้านเรือนในตรอกนี้มีอยู่ไม่มากนักทั้งหมดล้วนปิดประตูเงียบสนิทไม่มีซุ้มเสียงใดเล็ดลอดออกมา อีกทั้งยังไม่เห็นเงาร่างผู้คนเลยแม้แต่น้อย พวกหานลี่ทั้งสามมาถึงคฤหาสน์ธรรมดาแห่งหนึ่งที่อยู่ในส่วนลึกที่สุดของตรอกพลางหยุดฝีเท้าลง มังกรเก้าเหลือบตามองขึ้นลงที่ประตูสีแดงเข้มของคฤหาสน์หลังนี้จากนั้นจึงพยักหน้า ที่นี่แหละคฤหาสน์แห่งนี้เป็นฐานที่มั่นลับของสมาชิกพันธมิตรอนิจจังที่ได้แทรกซึมเข้ามาในเกาะพระจันทร์แจงก่อนหน้านี้พวกหานลี่มาที่นี่เพื่อพบและรับข้อมูลจากพวกเขา เมื่อได้ยินเช่นนี้มังกรสิบหกจึงสาวเท้าไปข้างหน้าสองสามก้าวคล้ายต้องการเคาะประตูเช่นเดียวกับคนธรรมดาทั่วไปมังกรสิบหกยกมือเคาะแหวนแปะปากของสัตว์ทองแดงที่ประตูสองสามครั้งในจังหวะสั้นสองครั้งและยาวหนึ่งครั้ง หลังจากได้ยินเสียงอู้อี้ดังขึ้น สองถึงสาม ครั้งแล้วภายในเรือนกลับไม่มีเสียงตอบรับออกมาแม้แต่น้อย หานลี่รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเดิมต้องการแผ่ปราณรับรู้ออกไปตรวจสอบแต่เมื่อนึกถึงคำเตือนของมังกรสามก่อนหน้านี้จึงไม่กล้าใช้ปราณรับรู้อย่างวู่วาม มังกรเก้าและมังกรสิบหกเองก็ดูเหมือนจะสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนมีความกังวลใจเช่นเดียวกับหานลี่แต่ก็ไม่มีความคิดที่จะใช้ปราณรับรู้ของตนเองเช่นเดียวกัน มังกรสิบหกหันร่างกลับมามองดูหานลี่และมังกรเก้าที่อยู่ด้านหลังตนเองอย่างลังเล หานลี่หรี่ตาลงเล็กน้อยไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา มังกรเก้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงทำท่าทางเป็นสัญญาณให้ทั้งสองคนเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ขณะที่ทั้งสามกำลังเตรียมจะลงมือทันใดนั้นด้านในประตูพลันมีเสียงระฆังลั่นดังออกมาเป็นจังหวะตามที่ตกลงกันไว้คือสามยาวและหนึ่งสั้น คนทั้งสามตกใจเล็กน้อยและหันมองตามเสียงไปทางประตู มังกรสิบหกครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงเพิ่มแรงเคาะประตูเล็กน้อยโดยแตะห่วงเคาะประตูสามครั้งอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นครู่หนึ่งประตูสีแดงเข้มก็ส่งเสียงดังเอียดอาร์ตเผยให้เห็นช่องว่างขนาดหนึ่งคนศีรษะของบุรุษวัยกลางคนที่มีใบหน้ากลมกว้างผู้หนึ่งปรากฏออกมา เข้ามาเถอะ บุรุษผู้นั้นสำรวจมองคนทั้งสามที่นอกประตูอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วต่ำ จบตอนที่หนึ่งร้อยห้า